เจอกระที่บ้านโคกรำนะครับตำบลกระเทียมอำเภอสังขะนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับมื้อนี้ พี่น้อง ทางสุรินทร์นะครับมา เอ่อเซ็นเอกสารนะครับเพิ่นเป็นผู้ค้ำก็เลยคุยไปคุยมานะครับก็เลย มาเทิร์นรถเพิ่นนะครับ อยากได้อยู่ประมาณ สองแสน กว่าบาทนะครับ สองแสนสาม อยากเปลี่ยนไปเทิร์นคูโบต้านะครับติดปัญหาน้อยเดียวนะครับ รถบ่มีเล่มคู่มือนะครับ เพราะว่า ทางลูกค้าบ่ได้ไปเฮ็ด บ่ได้ไปเฮ็ดเอานะครับ สภาพยางก็สวยๆอยู่นะครับ นะครับ สภาพก็สวยๆอยู่นะครับรถใส่เฉพาะ ส่วนตัวนะครับบ่ได้ไปรับจ้างนะครับเน้นของเจ้าของนะครับ ก็มีเยิ่มบ้างบางส่วนนะครับ นี่นะครับ มาเซ็นเอกสารค้ำเห็นรถเพิ่นเก่านะครับก็เลย ถามเทิร์นนะครับก็ได้กันนะครับนี่ เพิ่นก็ ตกลงนะครับคุยง่ายนะครับ ทั้งพ่อบ้านและก็แม่บ้านนะครับเพิ่นก็ สิตกลงใจเปลี่ยนคือกันนะครับ พร้อมใจกันว่าอยากเปลี่ยนนะครับ จะเปลี่ยนเป็นรุ่น สี่สิบ แรงของคูโบต้านะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ สีดาว สองแสนสามหมื่น บาทนะครับสำรวจที่ตีไว้นะครับ นี่คือ คันนี้นะครับ ตีเทิร์นให้ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ อ่า เดี๋ยวอีพอไปสตาร์ทรถให้เบิ่งอีกไง ฟังเสียงเบิ่งมันสิเสียงคือไหมไทยบ่ แต่ว่าบ่มีเล่มคู่มือนะครับคันนี้ บ่มีเล่มเทิร์นคันเดียวอ๋อไฟติดนะครับ ไฟติด แต่ดังบ่แต่ดังบ่
แต่บ่ดัง
แต่บ่ดังดังแต่ทอ
บ่บ่ เออแต่สายมันขาด
อ๋อสายมัน
แต่ดังอยู่ธรรมดามันดังอยู่
อาแต่ก่อนดังอยู่นะครับหนูมันกัด
เฮ้ยอยู่ดังอยู่
อ่า หนูมันกัดซื่อๆแล้ววะ เอาอีหลีอ่า
เห็นหน้าอีพ่อเลาทีแรกว่าแต่พ่อใหญ่ประยุทธ์ปลอมตัวมานะครับ ที่ไหนได้คนหน้าเหมือนซื่อๆนะครับ
เอา แม่บ้านก็เป็นใจนะครับ
เฮ้ยรีบอ่ะ
อืม
เอาสี่สิบไป